ดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ขอให้รับแต่เรื่องที่ดีงาม ยกหูโทรศัพท์มาก็มีแต่ข่าวดี คนโอนเงินให้จังหวะอะไรดีๆนะคะ ขอให้ได้รับ ดวงชะตาของในชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของงานคุณมีโอกาสได้รับมอบหมาย จากผู้ใหญ่ ให้ทำงานบางอย่าง แต่มันชื่นใจตรงไหนรู้ป่ะ ด้วยความสามารถของคุณ อย่างเราทำอาหารอันนี้เก่งมาก อยู่ๆก็มีคนเออขอเหมาได้ไหมวันนี้เอาไปจัดเบรกนะคะ อย่างคุณดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ผู้ใหญ่เรียกใช้ บางคนค้าขายประกันโหทำกับคนนี้ดีกว่า ดูแลเราอย่างดีนะคะ หรือในคนที่ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ทำออกมาดีที่สุด โชว์ศักยภาพที่สุดเก่งที่สุดในสายงานยังไง คุณ ได้แสดงฝีมือแน่นอน ราศีมีนมีโอกาสได้โชว์ความคิด โชว์ศักยภาพ โชว์ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องต่างๆ แต่ระมัดระวังในเรื่องของความอ่อนไหวการคิดมากในเรื่องของ ปัญหาที่เข้ามาหรือกังวลล่วงหน้าคิดอะคิดเก่งอยู่แล้วในชาวราศีมีนน่ะและที่น่ากลัวคือ ถ้าเจออะไรกระทบในชาวราศีมีนชอบวิ่งหนี จะไม่จะไม่ชอบชนเท่าไหร่ ถ้าถึงเวลาที่มีอะไรหนักๆเรื่องงาน เรื่องคน ถ้าหนักที่สุดเขาหนี นี่คือสัญชาตญาณของในชาวราศีมีนแต่ในจังหวะเนี้ย คุณต้องชน <laughs> อาจารย์บอกเลยนะคะงานสังคม การเข้าสังคม การออกสื่อการ เจอผู้คน การเลี้ยงสังสรรค์ การไปเจอไปเจออะไรที่ผู้คนเยอะๆยังไงคุณก็ต้องคุณก็ต้องเข้าสังคม แต่คุณอาจจะไปด้วย <laughs> หน้าตาแบบอื่นๆมึนๆไม่ค่อยอยากไปเออเหมือนโดนจับห้อยหัว <laughs> นะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกโอ้โหไม่อยากไปเลยโดนบังคับแต่ก็ต้องไปแล้วก็น่าชื่นตาบานด้วยและเดี๋ยวคุณกลับมาพิจารณาดูว่ามันได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น <laughs> ถ้ามันไม่ได้อะไรก็ได้ connection ยังไงคุณต้องออก ต้องออกสังคมนะคะ ต้องสวยต้องหล่อต้องพัฒนาในเรื่องของการแต่งตัวนะคะมีกำลังมีสง่าราศีมีออร่าแต่หัวใจของคุณมันอ่อนไหวมัน sensitive นะคะยังไงก็ จะเจอปัญหาในเรื่องของทำงานอยู่ภายใต้การกดดันเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ทำงานเป็นเจ้าของคนเดียว หรือทำงานเป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยกดดันเรื่องอะไรอะเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องลูกน้อง เรื่องชะพรุ่งนี้จะมีลูกค้าไหมอย่างเงี้ย มันคิดไปก่อนเรื่องล่วงหน้าเลยเพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้รีบเคลียร์ตัวเองก่อนรีบคลีนพลังงานก่อน แล้วก็สัปดาห์นี้นะคุณจะมุ่งมั่นมากๆทำอะไรจริงจังดุดัน แบบสุดตัวเลยอะไร เขาเรียกอึอะไม่ได้เลยนะคือแบบต้องเป๊ะมากๆเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนก็ค่อยๆถอยถอยตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ ชิลๆบ้างหาเวลาไปพบปะสังสรรค์นัดรวมกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันกลุ่มเพื่อนที่เราไปแล้วมันได้ประโยชน์หรือในการเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆก็ไปเจอผู้เจอคนบ้างมันจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะอืม แล้วก็ส่วนในเรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์ที่ เอาล่ะมีรายได้หลายทางสำหรับคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็ปลาที่วิ่งทวนน้ำกันอยู่ตลอดเวลานะคะมีรายได้เข้ามามีโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างแน่นอนแต่มันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยแต่มันจะเป็นรายจ่ายอะไรรู้ป่ะเรื่องการกุศลเรื่องการจ่ายสังคมเรื่องการจ่ายอะไรที่ยังไม่พร้อมอย่างเงี้ย เออก็ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาหรือการค่าใช้จ่ายเรื่องการช่วยเหลือคน อยู่ๆโอ้โห เพื่อนไม่เคยทักเลยนะคะหรือก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้มองฉันเท่าไหร่นั่นแหละอืมตอนโดนบูบี้มาก็โดนก็ลุมกูด้วยอะไรประมาณนี้นะคะหยาบให้เลยแต่ว่าณวันนี้ ยืมเงินหน่อย <laughs> ขอความช่วยเหลือหน่อยมีนก็เป็นไอ้พวกประเภทแบบจริงใจ นางเอกพระเอกสิงเลยค่ะทีนี้ก็ดูให้ดีแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลาที่เราไม่เหลือใครลองนั่งทบทวนดูแต่ถ้าให้จดจำแต่เรื่องพวกนี้มันก็ไม่ได้มนุษย์ก็ต้องมีการที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันแต่ยังไงก็ดูดีๆแล้วกันในช่วงสัปดาห์นี้รักตัวเองให้มากๆนะแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่วิญญาณพ่อพระแม่พระยังขึ้นอยู่นะคะ ต่อให้ด่าออกไปก็ควักตะตังอ่ะเอาสิเป็นอย่างนี้เลยในชาวราศีมีนนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ส่วนในทิศทางของเรื่องความรักนะคะคนโสดนะโสดลากเสียงยาวๆเลยจะออกแนวบรรลุธรรม ฉันอยากอยู่คนเดียว <laughs> ฉันไม่อยากมีคู่แล้วถ้าเลือกก็คงเลือกคนที่อายุมากกว่ากันไปเลยแก่ๆไปเลยนะคะจะได้แบบว่าเอาไว้เป็นประดับบารมีไปนะคะหรือไม่ต้องพูดต้องเถียงอะไรกันมากคือหาแสวงหาความสงบ แสวงหาความสงบนะแล้วก็ในบางคนที่เจอคนที่ ในชีวิตคู่เนาะ บางคนเจอคน toxic หรือคนที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน ปล่อยวางนิดนึง นิดนึงนะคะ พูดน้อยๆนิดนึง ก็จะดี คือถ้าชีวิตคู่ของสำหรับในชาวราศีมีนเนี่ย ถ้ามันพูดไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องพูด เงียบๆ ไม่เหนื่อย จบ เพราะมันทำอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราเลือกแล้วนะคะ เพียงแค่ปรับ นิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าได้คุย ได้พูด ได้สอน ได้บ่น ยาวนะ สัปดาห์นี้เก็บแรงดีกว่า อาจารย์มองแล้วเก็บแรงดีกว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ หรือไม่ก็ชิลๆ มี meeting ที่ไหน มีการแบบจับกลุ่มกินคงกินข้าว เขาเชิญไป เอาก็ไปเถอะนะ หาที่อะไรแปลกๆใหม่ๆก็ไปเที่ยวดูนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของ อ่าคนมีคู่เนี่ย ระมัดระวังนิดนึง จะมีการเข้าใจผิดในเรื่องของคำพูดคำจา หรือตัวเราเองเนี่ย พูดสื่อสารอะไรออกไป คนตรงข้ามก็ฟังเราลบอ่ะ ก็ช่างเขา เพราะอะไรรู้ไหมที่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ปัดนะ คือถ้าในชาวราศีมีน เก็บทุกพลังงานลบ เข้ามาที่ตัว และตัวคุณเองก็มีพลังงานลบอยู่ในตัวอยู่แล้ว ความฟุ้งซ่าน ความอ่อนไหวอยู่ในตัวอยู่แล้ว มันก็เยอะไปอีก ทริคเสริม ดวงอาจารย์บอกเลยในชาวราศีมีน สวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆ ย้ำนะ สวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆ ถ้าเราอยู่ในภวังค์ของเราเนี่ย คำสอนของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ไปเปิดฟังได้นะคะ ท่านบอกว่าถ้าเราทำสมาธิสวดมนต์มากๆเนี่ย เราจะมีเพื่อนเป็นเทวดา นะคะ เป็นภูมิที่เข้าใจอ่ะ แล้วเราก็จะมองโลกอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนคนทั่วไปที่มองแล้วมันฟุ้งซ่าน เพราะในจังหวะเวลานี้ทุกๆราศีนะ จะมีความกดดัน ความฟุ้งซ่านในตัว ซึ่งสามารถที่จะระเบิดใส่กันได้ แต่มีนเนี่ยมันจะคูณสอง เพราะฉะนั้นเราตั้งรับก่อน ตั้งรับในจิตที่ ที่เราจะไปสู่ในสังคม คนที่คิดเหมือนกัน ถ้าเราจะต้องไปในสังคมนี้ แล้วเราเจอแววตาที่มันลบ หรือคนเขามีพลังงานลบใส่เรา มีนก็ไม่ต้องไป นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวกับสายงาน หรือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไปด้วยความน่าชื่นตาบาน เพราะมันคุณจะเจอโอกาสอย่างแน่นอน ความสามารถของคุณ กำลังจะเป็นที่ประจักษ์ในสายตาของทุกๆคน มีนอาจารย์บอกแล้ว คุณจะได้ยืนเป็นหนึ่ง แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ให้คุณมีพลังงาน ในตัวเองอะมากๆ เวลาที่เราไปไหนก็แล้วแต่มันจะมีออร่าเปล่งประกายไป ทั่วๆหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะดูดูสวยดูหล่อเป็นพิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เปลี่ยน character แต่งตัวหน่อยอย่างนี้นะคะ ในชาวราศีมีน เอาล่ะ สัปดาห์นี้ยังไงก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเนี่ยได้เข้าตากรรมการอย่างแน่นอนนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้การออกหัวคิดด้านการตลาดหรือแผนอะไรต่างๆ นี่ก็จะได้เป็นที่ประทับใจต่อสาธารณชนแน่นอนได้โชว์ผลงานไง แต่ถ้า เราคิดผลงานอันนี้ละ ห้ามบอกใครนะ เพราะคุณยังเป็นความลับอยู่ ถ้าโชว์ความลับคุณงานงอกแน่ เออ เพราะฉะนั้นจะโพสต์อะไรลงโซเชียลหรือความรู้สึกอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในชาวราศีมีนนะะใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักในไลน์ส่วนตัวอาจารย์ได้นะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูแล้วก็ใครที่ ถามหาเหรียญคู่ขวัญนนะคะ เหรียญตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าแล้วก็เหรียญตาครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะคะอาจารย์ใส่กรอบติดแหนบให้เรียบร้อยนะคะ กดเช่าบูชาไปที่บ้านนะคะ ติดหน้ารถ ติดที่ตัวบูชาไว้ที่บ้านที่โต๊ะทำงานเป็นสิริมงคลกับตัวของเราเอง แล้วก็เป็นความเชื่อการพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ให้เรานั้นไปต่อได้เหมือนมีมืออะไรบางอย่างมาเปิดม่านเปิดทางให้เราพบแต่ความสำเร็จและความง่ายนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ